โอเคเดี๋ยวเล่นกันสักรอบแล้วกันทุกคนกำลังสนุกเลย ใครจะเข้ามาเล่นก็ตามเข้ามานะครับ เดี๋ยวตานี้ขอ ถ้าตานี้ได้เล่นเป็น player นะพี่จะเอารอยสักออกแล้วกันเพื่อความแบบ เท่ในชัยชนะนี่ โกโกวาโกสื่อสื่อไม่ตื่นอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะ กับการทำคลิป map Squid Game เฮ้ยแชมเปี้ยนเข้ามาแล้วว่ะแชมเปี้ยนบุ้งเข้ามาแล้วว่ะแชมเปี้ยนบุ้งโอ้ยเรามีคนเยอะเรามีคนเยอะจัดเฮ้ยเรามีคนเยอะจัด เอาล่ะ อุดตีแบบได้เบอร์อะไรวะรอบนี้เบอร์นี้มีผลนะครับกับความมัน356เฮ็ดแค่ นี่มันเบอร์ของพระเอกชัดๆ เป็นกำลังใจให้กับหวัดดีเบลนะครับกับการแข่งขัน Squid Game ครั้งนี้ว่าจะเป็นผู้ชนะไหมนะครับนั้นๆปะลุยกันรอบนี้ขอเป็น player ได้ไหมอ่ะรอบนี้ขอเป็น player ได้ไหมอ่ะ tattoo นะครับมีวางจำหน่ายในตะกร้านะครับระหว่างรอโหลดเกม เบอร์อะไรได้เบอร์อะไรเบอร์104โอเคอยู่เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ เป็นไรได้เป็นอะไรขอเป็น player ได้ไหม กาดิ โอเค ชีวิตเราคงไม่ได้เป็น player กันแล้วครับทุกคนเราคงได้เป็นแค่กาดแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ขอกาดรอหน่อยแล้วกัน ยังไงก็มีวางจำหน่ายตะกร้าเดี๋ยวขอฆ่าคนก่อนแล้วกันรอบนี้ ก็มาดิ ก็มาดิ จะยิงหมดอ่ะ เฮ้ยเก่งอยู่เก่งอยู่ไม่มีเลยวะ อารมณ์ของด่านนี้ก็ถ้าไฟสีเขียวก็คือเดินได้นะ แต่ถ้าใครเดินระหว่างไฟสีแดงก็จะต้องโดนกาดสุดหล่อหวัดดีเบลยิงขมับนะเข้าปังนี่ ไม่ควรรอดเยอะว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่เราปล่อยไก่ไปก่อนปล่อยไก่ไปก่อนเนียนเหรอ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 อย่าเดี๋ยวนะอย่าเดี๋ยวนะ มาให้ยิงขมับซะดีมาให้ยิงขมับซะดี ใครผลักใครผลักกาดใครผลักกาด เราไปพักคนดีกว่า <laughs> ดูดิ skill play ของการ์ดก็ skill play ของการ์ดก็คือได้เรื่องอยู่นะ skill play ของการ์ดก็ได้เรื่องอยู่นะครับดูดิ ก็คือได้เรื่องอยู่นะดูดิ step อะ step ก็คือเทพอยู่นะดูดิ นี่แป๊บเดียวคือเราก็ดับฝันผู้เล่นกันทุกคน <laughs> นี่ไง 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 เหียน ยิงจังเลยยิงจังเลย เราหาหลอกคนผลักได้ไหมไม่มีใครยืนห้าวๆเลยวะ <laughs> นี่คือความสนุกนะครับการแกล้งคนนี่แหละคือความสนุกของเกม Squid Game นะครับทุกคนนี่ นี่เอาสะใจอย่างเดียว โกโกวาโกซือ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 มีตา โอเคด่าน2ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุ้ยรอบนี้มีแต่คนเก่งๆนะทุกคนดูดิแทบไม่ตายกันเลยต่างจากรอบที่แล้วนะ กาดเบลก็เลยต้องเหนื่อยเป็นพิเศษ โอ้โหคืนนี้มันพี่บอกเลยหวดกันยับ คืนนี้มันแน่นอน <laughs> เฮ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วง มาแล้วมาเป็นบอลกูมาแล้ว นัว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 นึกว่าแค่บางระจัน เราไปดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้วย เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิเหงาเล่นด้วยดิเหงา เล่นด้วยดิเหงาเล่นด้วยดิเหงา เฮ้ยหวดกันไปมันมาก โอ้ยมีของ โดนเคียวโดนเคียว นี่ก็ดีกว่าเดี๋ยวตาย มันมีเคียวมันมีเคียวมันมีเคียว เดี๋ยวรีเลือดก่อนเดี๋ยวรีเลือดก่อน โอเค คนเริ่มยุบแล้วคนเริ่มยุบแล้ว10 วิโอเคปลอดภัยแล้วน่าจะปลอดภัยแล้วนะ <laughs> นัวมากเป็นคืนที่นัวมากเป็นคืนที่นัวมาก ด่านคุกกี้เสี่ยงทายคูริซูรุโฟโอ้คนรอดเยอะมาก คูริซูรุ fortune cookie เป็นไงเป็นจะคาดรอยิงละ เอาเลยครับเชิญทำคุกกี้เสี่ยงทายกันเลยครับใครทำพลาดขออนุญาตยิงเข้ามาแบบนี้นี่ยิงเข้ามาแบบนี้ ยิงยิง ยิงเข้ามาแบบนี้ ยิงเข้ามาแบบนี้เนี่ยยิงเข้ามาแบบนี้ เออ ตายซะตายซะตายซะเฮ้ยใครมาผลักเราไอ้หัวแดง ยิงเข้ามายิงเข้ามายิงเข้ามาแบบนี้ ปัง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  รู้จักไวโอเลตปะ ปัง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  กาดเบอร์104มาแล้วครับ watdibell สุดเฟี้ยว เฮ้ยมีคนล่วงมาแล้ววะเฮ้ยเอาแต่วันเลยเลยพ่อหนุ่มเฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เฮ้ยพ่อหนุ่มนี่ยิงดักสะพานเลย นี่ยิงขู่ก่อนยิงขู่ก่อนนี่ยิงขู่ก่อน เฮ้ย มันก็มาดิครับก็มาดิขอเข้ามับนะครับขอเข้ามับนะครับขอเข้ามับนะครับเนี่ยขมับหน้าขมับหน้ามึงอะ ผู้คุมโหดนะผู้คุมโหดนะไม่ได้เป็น player อะแต่เป็นการ์ดที่โหดอยู่นะ ต้องมาฆ่าดีแล้วเหรอ เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงก่อนนะครับ เวลาเราขึ้นที่สูงเราก็จะแบบว่า หา position ที่ดีที่สุดในการฆ่าคนได้นะครับเจอละ ไอเคียวกับบุ้งดวลกันอยู่ เฮ้ยบุ้งจะตาย อุ้ยเราก็จะตาย <laughs> เราก็จะตาย เฮ้ยเราตายว่ะ เฮ้ยเราโดนไอเคียวฟันตายอ๋อเรามีชีวิตเราชุบชีวิตได้ <laughs> watdibell เป็นอมตะครับน้องๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะน้องเคียว เรียบร้อย เฮ้ยไอเคียวมันเทพหรือว่ามันมีโปรวะทุกคน แต่ผมฟื้นได้ครับ <laughs> เงินช่วยได้ <laughs> ของพี่ฟื้นฟรีนี่ขิงก่อนโอเคมาแล้วครับ The Guard รอยิงอย่างเดียว ไหนว่าชักเยอะเหรอ อ๋ออยู่ข้างบนชักคนเดียวก็ไม่ตายอะดิ โอ้มันเหลือคนเดียวผู้เล่น player เหลือคนเดียวการสาม player หนึ่ง <laughs> โอเค อดเลยโอเคไอ้ด่านนี้มันก็ไม่ต้องแข่งกับใครแล้วนี่เพราะว่ามันเหลือคนเดียวแล้วนี่ใช่ไหม ก็คือสรุปผู้ชนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแบบนี้นะครับ Squid Game นะครับก็เป็นเกมที่สนุกดีนะ วันนี้บุ้งก็น่าจะแชมป์2สมัยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากาดไม่น่าจะตายง่ายๆ เมื่อ <laughs> กี้ที่ตายก็เพราะว่าห้าวลงไปหวดเขาด้วยถ้ายืนเฉยๆก็คือชนะนะครับแต่ว่ามันไม่มันไง ครับนี่นะสุดท้ายละ เฮ้ยเราเข้าไปหวดกันด้วยได้ปะไม่ได้ โอเคก็ลากันไปด้วยฉากนี้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นฉากโกโกวาตอนแรกนะครับนี่ก็จะเป็นซากศพ ในเกมที่1นะครับผม ไปแล้วขอปิดกล้องหล่อๆกับกาดหวัดดีเบลวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย